โอ้สุดยอดครับหลังนี้ครับ
ตามไกลมากครับผม
แม่มันถามไป200 เมตรครับ โอ้โห
200 เมตรยังอายครับ ดูครับหลังครับ น่าจะประมาณหลักสิบครับผมหลังนี้ครับ ใหญ่ครับ
ก่อนจะไปชมคลิปกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมครับ วันนี้ก็ มาตีรังต่อครับผมกับนี่ครับ พันสมบูรณ์ครับ ดอยชันเลยครับ
10 โลอ่ะเกียร์หนึ่งอ่ะ โอ้เธอ
นี่ครับเหนื่อยมากครับผม
ติดอ่ะ
ดอยชันมากครับ แถบหมดแรงครับผมขึ้นมา
โอ้เส้นทางด้วย เนี่ยเขานิยมปลูกกันนะ
ครับชันเลยครับ ครับโอ้ไปเดิน ดูรังตองครับผม นี่ครับ ต้นนี้นะครับผม นี่ครับ รังครับ รังอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับผม นี่ครับ ใหญ่นะครับผม ประมาณ10 กิโลครับรังนี้ครับ อยู่ใกล้ต้นบันไดครับผม รังนี้เป็นรังต่ออานนะครับ
มาหางนี่ครับจะขึ้นหางครับ
ครับ เดี๋ยวก็ไปชมกัน ตอนขึ้นนะครับผมครับ
ขึ้นหาง
ตอนใช้อุปกรณ์ครับ ตอนนี้พักเหนื่อยสักแป๊บก่อนครับผม
มือลั่นไม่ใช่
ครับตอนนี้ก็ พร้อมที่จะ ใช้อุปกรณ์กันแล้วนะครับผม นี่ครับอุปกรณ์ครับ ชุดใหม่ครับผม2 ชุดครับ อันนี้ครับนี่ อันนี้ของชุดของพันสมบูรณ์ครับ นี่ครับก่อนใช้นี่ต้อง นี่ครับต้อง
ต้องเช็ดน้ำยา
ครับน้ำยาซันไลท์นะครับผม กันเหงื่อกันไอครับ
มันจะเป็นฝ้าด้านในนะครับนี่นะครับต้องเช็ดน้ำยาซะก่อน
นี่ครับก่อนใช้ต้องใช้แบบนี้ครับผม
เดี๋ยวมาให้คำ
เพราะว่าช่วงนี้อากาศชื้นนะครับ
ที่ทางไหนล่ะเพื่อ
นี่ครับนี่ โฆษณานะครับผม
ไลบอลเอฟ
ไลปอนเอฟครับ
สปอนเซอร์เข้ามา
นี่ครับอันนี้ก็เช็ดเหมือนกันนะครับผม เช็ดก่อนใช้นะครับ
นี่ไม่สิ่งนะ จังมันเป็นในฝนตกมาเอาเป็น
ครับเดี๋ยวมาดูกัน ใช้อุปกรณ์กันครับผม
ทะลุเนี่ย โอ้เนี่ยที่มัน
ไป ปวดเจียงเลย ปวดเจียงกัน ปล่อยเจียงเลย ปล่อยเจียงเลย ปล่อย เรียบร้อยครับผม สุดยอดครับผม อย่างดุครับ ครับสุดยอดแห่งความดุครับ ดูครับ10 กว่าโลครับผมหลังนี้ครับใหญ่มากครับ ดูครับ นะครับเดินทางออกกันครับผมดูครับ ดูแม่ตอมครับ ตามไกลนะครับผมอย่างน้อยก็100 เมตรนะครับผม ต่อประเภทนี้ดุครับ ครับตอนนี้ก็ นั่งพักอยู่ครับผม
เราหายในสักครู่ครับ
แม่นไหม
โอ้สุดยอดครับหลังนี้ครับ
ตามไกลมากครับผม
แม่มันถามไป200 เมตรครับ โอ้โห
200 เมตรยังอายครับ ดูครับหลังครับ น่าจะประมาณลักสิบครับผมหลังนี้ครับ ใหญ่ครับ
กระสอบมาได้
ในสุดยอดครับผม ครับได้เวลาแกะตัวอ่อนกันแล้วครับผม
ดูฐานแม็กกับฐานเอ็มนะครับ เอาลังต่อมาปาดปาดปาดเอาออกมาเป็นแผ่นเป็นแผ่นนะครับ
ไม่อยู่เหตุทายไหม
คนละมุม
เออนี่ต้องหันแรงไหม
ในปากอยู่หก สุดยอดครับ เอาเกิงตรงนี้ก็บ่
เกินไง
เกิงนี่
ทางที่นี้
เจียกก็มีแล้วมา เจียกไว้พวกเนี้ย บ้า
นี่เลย
บอลนะ หอมของหางกิ๊กบะ ดูครับแผ่นใหญ่มากครับผม
ตะโกนตะโกนนะปืนนะ ตะปืน นี่ตัดไหม
นี่เฮ้ย
เออ
ทำไมมันอ๋อ อ๋อเนี่ยนะไม่ให้ห้างมันนะบ่ะ
ออนค่ะ
เดี๋ยวนะ อ๋อ
นิ้ว นี่รู้นะ
เอาวัด
ข้างหน้าเนี่ย
เอออ่อน
ไปได้เลย
สอดใส่ห้องใน
ปาดเกิ้งบ่
มาเหลี่ยมกี่แผ่นแล้ว มันเว้นกว้างเนาะ
โอ้ฮักเลยเหรอ
นักกับปลาเถอะกะ มันหอยบุ๊บมั้งอะ โอ้ตอมติ๊กๆมา จำตอนมันโจดกล้านี่
เออจำแล้วเด้อ
ปันจะตีมา
แมงนกกินในห้องนอก
ครับเรียบร้อยครับผม ครับสุดยอดครับ ใหญ่มากครับผม 10 อัพครับผมหลังนี้ครับ เต็มถุงนะครับ10 บวกแน่นอนครับผมหลังนี้ครับ ครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกัน คลิปต่อไปครับผมครับ สวัสดีครับ